น้องอุ๋งอิ๋งอาจจะมาไม่ถึงฝันในวันนี้ ถ้าไม่มี4คนนี้ คอย ช่วยเหลือหรือคอยสนับสนุนตั้งแต่ต้น ใครบ้างตามไปดู <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้องมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้ น้องอิงจะมาไม่ถึงวันนี้ หรืออาจจะไม่ดังเท่านี้ หรืออาจจะไม่มีโอกาส ปังเหมือนวันนี้ ถ้าขาด4คนนี้นะครับ4คนนี้เลย คนแรกคือใคร คนแรกคือคุณครูณภาพรเป็นคนเจรไนเพชร คนแรกเอาเพชรจากตมเลยนะ มาเจรไนเหลี่ยมคมให้ดีงามตั้งแต่ป.2 อ่ะ นะถ้าขาดคุณครูณภาพร ก็จะ อาจจะไม่มีน้องอิงในวันนี้ เพราะคุณครูณภาพรเอามาปั้นเอามาซ้อมร้องฟังเสียงเด็กๆเห็นไหมที่เราดูอ่ะเดี๋ยวจะเอาคลิปสั้นๆให้ดูด้วย น้องฝึกร้องฝึกรำโดยคุณครูณภาพรไม่ใช่เป็นครูดนตรีด้วยนะ เป็นครูสอนวิชาอื่นแต่ ชอบฟังเพลงแล้วก็มาเป็นครูพี่เลี้ยง คอยปลุกปั้น คอยส่งเสริม คอยนำคอยสนับสนุนน้องอิง ครั้งหนึ่งคุณครูเคยบอกว่า จะขอน้องอิงมาเป็นลูกบุญธรรมด้วยซ้ำไปแต่ช่วงนั้นนะคุณพ่อยกให้แล้วตาปู่ไม่ยกให้ บุญ ภาวาสนาส่งเลยยังไม่ได้มาเป็น ลูกบุญธรรมของ คุณครูณภาพรเพราะว่าช่วงที่คุณครูขอน้องอิงมาอยู่เป็นลูกบุญธรรมอ่ะ น้องอิงลำบากมากนี่คุณครูพูดไว้นะในอดีตในคลิปนั้น คนแรกใครเห็นด้วยเม้นมา คนที่สองที่ ถ้าไม่มีคนปลุกปั้นคนนี้ ก็จะ อาจจะไม่มีอาจจะนะแต่ข้อเท็จจริงเราไม่รู้ <coughs> อาจจะไม่มีน้องอิงในวันนี้ ครูคนนั้นก็คือ ครูพ่อไก่ นะครับ แล้วพ่อไก่คือใครพ่อไก่คือนักร้องตลาดนัดซึ่งพวกเรารู้ดีอยู่แล้วแต่ลุงขอเล่ารายละเอียดนิดนึงพ่อไก่อ่ะมีบุญคุณมี พระคุณต่อน้องอิงอย่างไรก็คือพ่อไก่ ให้เวทีน้องไปฝึกฝนร้องรำทุกวัน แล้วก็หารายได้ด้วยการไปร้องตามตลาดนัดน่ะ มันเป็นการฝึกซ้อมเพลงฝึกซ้อมเสียงฝึกซ้อมการใช้ลูกคอทั้งมวลเลยเท่ากับมีเป็นการสร้างประสบการณ์ตรงถ้าพูดเหมือนกับ เอาเป็นหมอเนาะหมอก็เหมือนหมอไปฝึกงานหมอ intern ไปฝึกงานหาประสบการณ์จากคนไข้จริงๆว่าเคสเนี้ยต้องทำอย่างนี้เคสนี้ต้องทำนี้พ่อไก่ก็เหมือนเป็นครู หรือเป็นพี่เลี้ยงในการให้น้องได้ไปฝึกร้องฝึกรำพัฒนาเสียงตัวเองโดยพ่อไก่ก็ไม่ได้ร้องเก่งอะไรแต่ ให้โอกาสน้องไง ไปร้องด้วยไปหลายๆสนามไปทุกวันทำให้ชั่วโมงบินหรือ ประสบการณ์น้องเยอะ เมื่อประสบการณ์เยอะร้องเยอะ ฟังเยอะ ทุกอย่างมันเลยเป็นองค์ประกอบในตัวน้องอิงซึ่งพอไปขึ้นลำซิ่งไปขึ้นโน่นนี่นั่นมันก็ทำให้เสียงมันไม่ เขาเรียกเสียงมันไม่ไหล นะ แล้วก็ควบคุมจังหวะรู้จังหวะรู้โน่นนี่นั่นได้เยอะขึ้นนะถามว่าเก่งเลยไหมยังไม่เก่งสุดแต่ก็รู้มีประสบการณ์คนนั้นเมื่อมีประสบการณ์แล้วมาทำจริงแล้ว มันจะพัฒนาไปได้อีกเยอะ ใครเห็นด้วยเม้นมานี่คือคนที่สองถ้าไม่มี บุคคลเหล่านี้น้องหญิงอาจจะมาไม่ถึงวันนี้นะครับคนที่สามใครเอ่ยทายติ <laughs> คนที่สาม ครูตั้มนครินทร์นะครับ เมื่อน้องมีประสบการณ์ร้องรำมาแต่เล็กจากครูนภาพรสอนร้องสอนรำทั้งที่คุณครูไม่ได้เป็นครูดนตรีนะอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องอะไรอาจจะสอนร้องรำประมาณหนึ่งพื้นฐานประมาณหนึ่งส่วนพ่อไก่ก็ให้น้องได้ฝึกตัวเองแล้วก็ไปฟังเสียงดนตรีฟังอะไรก็ พัฒนาตัวเองในการใช้เสียงตัวเองเนี่ยมีสนามฝึกซ้อม มีสนามร้องทุกวัน ต่อไปครูตั้มนครินทร์ครูตั้มนครินทร์เนี่ยสอนลำซิ่งสอน กลอนรำสอนหมอลำ ซึ่ง เป็นครูที่ทำให้น้องมีพัฒนาการสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือครูตั้มเนี่ยเป็นครูเพลงที่มีประสบการณ์ รู้ล่องเสียงรู้จังหวะรู้ทำนองแต่งเพลงได้ ทำให้น้องมีเพลงรัตนาพรวอนแฟน ที่แต่งโดยครูตั้มนครินทร์ก็สุดยอดนี่คือพัฒนาการที่น้องพัฒนาขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งจากครูนะถ้าไม่มี3คนนี้ก็อาจจะไม่มีน้องอิง ในวันนี้ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> คนที่สี่ทายที่ใครเอาติ๊กตัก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 เรียกทาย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 เอาเม้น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  <laughs> เอาไม่ต้องเม้นนะครับคนที่สี่ คือ พ่อโจนะครับหรือครูบอสโจ พ่อโจนี่สอนเรื่องอะไรบ้าง ก็อันดับแรกก็คือเป็นคนฟังเสียงแล้วให้โอกาสน้องมามีเวทียืนเหมือนกับครูไก่ พ่อไก่นะครับให้น้องไปยืนที่ตลาดนัด เป็นเวทีในการฝึกร้องฝึกรำแต่พ่อโจเนี่ยให้น้องมายืนหน้าเวทีใหญ่วงใหญ่ ให้เห็นศักยภาพ ให้เป็นที่สปอตไลท์ส่องหนึ่งแหละ ให้โอกาสให้คนมองเห็นว่าน้องมีความสามารถยังไงเสียงร้องเป็นยังไง นะครับสอง ให้น้องพัฒนาเรื่อง การร้อง ในเพลงต่างๆจากการเข้าไปในห้องอัดมีประสบการณ์จากการเข้าห้องอัดที่แท้จริงเลยว่าร้องแล้วเป็นอย่างไร นะ สามที่มาอยู่วงสาวน้อยที่น้องได้คือ ได้เจอครูหรือ ครูทนายเอนะเจอทนายเอหรือโปรดิวเซอร์ซึ่งเป็นมืออาชีพ แต่งเพลงร้องอะไรโน่นนี่นั่นเป็นทำให้น้องพัฒนายกระดับขึ้นไปอีก พ่อโจเป็นคนเปิดโอกาสไม้สุดท้ายแต่เป็นคนเจียระไนด้วยเครื่องมือพิเศษ มือแรกๆอาจจะเป็นเจียระไนแบบเครื่องมือพื้นบ้านนะครับคุณนภาพรนะเครื่องมือพื้นบ้านธรรมดาพ่อไก่ก็เอาแค่ มีที่สปอตไลท์ให้ก็อาจจะเอาฝึกร้องฝึกรำพอมาเจอครูตั้มนครินทร์ก็เจียระไนอีกระดับหนึ่งพอมาเจอพ่อโจนี่เป็นเครื่องมือพิเศษที่สามารถเจียระไนเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้อ๋อนี่เหลี่ยมมันยังไม่สวยกลับมาเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้มันยังไม่ดีเอามาเจียเหลี่ยมนี้ให้มันแวววาวขึ้น จนทำให้น้องอิงมีวันนี้ ปังวันนี้ทำให้พวกเราเหล่า FC ชอบรัก เพราะว่าน้องมีศักยภาพจริง เสียงแปลกจริงมีตัวตนที่น่ารักจริงถ้าไม่มีพ่อโจเราก็จะไม่รู้จักน้องอิงในลักษณะที่โอ้ยน้องน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ก็อาจจะไปรู้ที่อื่น รู้ได้ประมาณหนึ่งแต่มีพ่อโจเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์มีช่อง YouTube ต่างๆที่อยู่ในวงมาถ่ายทำเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของน้องให้เราดูว่า น้องใช้ชีวิตเรียบง่ายนะ น้องเป็นคนธรรมดาคนกตัญญูนะเราเลยรักไง ก็ต้องขอบคุณบอสโจที่เจียระไนแล้วก็ เป็นเวทีฉายแสงให้น้องได้เห็นให้พวกเราเหล่า FC ต่างๆได้เห็น ศักยภาพของน้อง ว่าน้องมีศักยภาพยังไงมีความน่ารักยังไงแล้วเรารักน้องยังไงสนับสนุนเนี่ย ฉะนั้นสรุปถ้าขาด4คนนี้น้องอุ๋งอิ๋งอาจจะไม่มีวันนี้ ใครเห็นด้วยเม้นมา ขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสน้องมาฉายแสงแวววาวแล้วก็มันเป็นการเกื้อหนุนระหว่างพ่อลูกคู่บุญ พ่อลูกคู่บุญไม่ใช่เกิดง่ายๆนะไม่ใช่บอสโจมาอยู่แล้วจะมาฟังลูกสาวอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งพูดอะไรบอสโจจะเชื่อ หยอกล้ออะไรจะไม่โกรธไม่เคือง นี่คือ คู่บุญที่มันมาจากภพชาติไหนไม่รู้แล้วมาพบกันมันไม่มีเหตุบังเอิญนะครับนี่แหละขอบคุณบอสโจผู้บริหารวงอาจจะมีกระทบกระทั่งที่เราดูว่ามันไม่ส่องแสงแวววาวแต่ในใจไม่ใช่นะครับบอสโจไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน เมื่อตัวเองมีเพชรดีแล้วทำไมอย่าทำให้เพชรตัวเองจมลงไปล่ะเป็นไปไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าจังหวะโอกาสที่คนเป็นหัวหน้าวงมันกลางเกินไปแล้วก็เป็นลูกด้วยไงก็เลยยังทำแบบตะกึกตะกักแต่หลังจากแยกวงไปแล้วเนี่ยบอสโจจะสุด ลุงมั่นใจเพราะตอนนี้มันกึกกักอีกวงหนึ่งอยู่2 เดือนอย่างพ่อนนท์พูดนั่นแหละถูกนะเห็นด้วย มันไหมล่ะ ถ้าขาด 4 คนนี้อาจจะไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้ ใครเห็นด้วยเม้นมา คลิปนี้แค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย